สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์ครับพี่น้องครับ นี่เป็น อี พี ที่สี่สิบครับ วันนี้อยู่หาดชมดาวล่วงนาตาลคือเก่าครับอยู่กับเซียนแหเฮาครับ วิวาหวานแหวันสงกรานต์ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ทีมงานเฮากำลังเตรียมตัวครับพี่น้องครับ หวานแหวันสงกรานต์
มันล้างแห้งบ่หลายได้ดิ ดูแลกันไปได้
อ่า กำลังเตรียมเตรียมการครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เรียนแต้มครับ
<laughs>
บ่ค่อยออกนาดอก
โอ้น้ำแห้งได้บ่นี่ฝนตก มื่อนี้คืนแห้งครับ
ข้างหลังหมู่ว่ะ
แบบนักหน่วงเลยครับ เอ้า สามสี่ ห้าหก
โอ้ยเสียดาย
เจ็ด
เด็ดบ่ได้เหรอ
<laughs> เจ็ดแห่ครับพี่น้อง บุ้ยน้ำแห้งอยู่ดีเด้อวะ
นี่บ่ลงไล่เลย
<laughs>
สุดท้ายบ่ได้วันรุ่นเลยบ่
หว่านแหวันสงกรานต์ โอ้ กระไดของมากครับ
เสาแล้ว
<laughs>
ทำเลย โอ้ย
เป็นปุ่มมาเลยเสือก <laughs> โอ้ยเพื่อนครับ น้ำแห้งขันใหญ่มือนี่ น้ำมาแรงฝนตกเมื่อวานอย่างรุนแรง รุ่นกันช็อตแรกครับ <coughs> ช็อตแรกวันสงกรานต์
โอ้ยเบ้าเองเอง
<laughs> ลุ้นกันครับ เซียนคำ
แล้ว
เซียนใจ
น้ำมันคือโคโต
เซียนแต้ม
น้ำมีปลาไอ้ใจสีฟ้าบ่มีบ่มี
พูด
น้อยแห่บ่เหยียดหมอดึงแห่แห่บ่
<laughs> มันลากเขามาหาขัน <laughs> เบิดสุอัน เขาไปหาขันเบิดสุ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 แฮเลย
ย้อนสิมาบ่คือบ่มีซะสิ
ด่างแรกขึ้นไปแล้ว
จ่ายคนซักบ่ตัก
มันไม่หลอกไอ้ที่เซ็ตเต็มดาบเนาะ
ซักเอาไม่หลอกหวาน
ทาน
เอาขึ้นมา <coughs> ขาวๆมึงดูอายะมึงดู
หนาไปเลยเป็นอะไรทีม ร่างแก่นกดเหมือนจังนี่แหละ เหมือนเดิม
เสียนแต้มคนดัง
ก็มีหยังหรอกนะครับดึงแห
บ่แหว่งแหว่งบ่
มันจะไปตีข้าวโพด
น้ำกินหรือน้ำลงกัน
เหมือนเดิมเลยสะอาดดี สะอาดดี อย่างไรสี
เบาแหวงครับ
มีขี้เหงื่อติดบ้างเล็กน้อย
ปลาแค่ เฮ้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 อีหยังล่ะ โอ้ เป็นปลาใหญ่
หน่อยตัวเดียว
โอ้แกมาเป็นปลาใหญ่
มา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  ตีไม้ตี
ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับรอบนี้
ไปหอดขัวลูกไต
ปลาสุนีจะให้ปลาสุนีหน้ามาอันอืม
จะบนหมดเนาะมาไหนมาเข้ากันเนาะ
ปลาสี่เส้นอีหลีหั่นแหละ
ปลาสีเช็ด
ไปนอนตาเดียวด้วย
ปลาย่อนตัวหนึ่ง
ผมไปหาขายของ
เช่นแต่เนี่ยปลาย่อนหน่อยตัวหนึ่งบ่ มันเป็นตาโหลตัว
ไปตลาดอยู่
ปลาย่อนมาหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ รอบ พักแล้วครับตอนนี้
ยึดเลยเนาะ
ยกแรกผ่านไปบ่มีหยังเกิดขึ้น
ไปขายถึงหลายบ่วะ
เช่นข้ามผ้ากินเข่าวัน
แหม่บ่เห็นมาเอานำแหม่
เอาจังค่อยลุ่นกันช็อตหน้าครับพี่น้องครับ พักยกครับพี่น้องครับบัดนี้ พักยกหาแนวกินครับพี่น้อง มาเบิ่งแนวอยู่แนวกินข้าเจ้าก่อน เดี๋ยวจังลุยกันต่อไปครับผม ครับพี่น้องครับ
อีนี่ก็ลืมเอ้ย กินน้ำเข้มกินน้ำเข้ม
มาครับเช่นกบเช่นใจ <laughs> เช่นหมอก เช่นค่ำ กำลังจีนางเข้มมาหาปลาจีนางเข้มครับพี่น้องครับ
เข้มแก้มเรา เข้มแก้มเรา
เข้มแก้มเราเข้มแก้มเรา
หนาวมันหนาวกินน้ำเข้ม
นาจีนางเข้มอุ้ยนางเข้มเรา
บุญในใจ
หนังวัวหนังวัว
สังไฟ ดังไฟผิงบ่หรือจังได
โอ้ยจีนะเข้ม
กูไปหาซีเบ็ดซีเบ็ดก็ยังลงคลิปซีเบ็ดยังอยู่
มากับซาไกชาแนลครับพี่น้องครับ
ฮะ
เงี้ยลงคลิปซีเบ็ด
โอ้ยอยากมาว่าสิมากินปลาแล้วบ่ายน้ำไส้นี่แหละ
โอ้ย ที่อายยังได้กีรังเข้ม กินน้ำเค็มก่อน
โอ้ยมันก็แล้วแล้ว
มากับซาไกชาแนลครับพี่น้องครับกดติดตามเราเนี่ยเด้อน้องนุ่งในทีมงานครับผม <laughs> มามา
เสาร์กับวันหยุด
มาแคมนี่ก่อน แคมนี่กำลังฟุ้งแหครับ เมื่อคืนเมื่อวานฝนตกแห้งครับอำเภอนาตาล น้ำโค้งขึ้นโอ้ปีนี้น้ำมาเร็ว <laughs> สีความเบิดแล้วครับมองมองมองเห็ดมองหาเนี่ย เอาครับ <coughs> ยกที่สองกำลังสิเริ่มขึ้นครับปาด ยกที่สอง กำลังจะเริ่มขึ้น โดยหัวหน้าค่ำ ผ้าเห็ดผ้าถ้ำครับพี่น้องครับ อากาศกระสีเย็นๆครับมื้อนี้ มาเด้อบ่าวสักไก่เด้อ กำลังเข้าประจำหน้าที่ครับ ประจำการ หน่วยพิฆาต ปลาแม่น้ำโขง หน่วยพิฆาตเฮา หน่วยพิฆาตเฮามาแล้ว เอาแถวเขาคิ้วแล้วครับ เว้นก็ยังบ่ทันออกมันนี่ คือสิตกกับว่าแม่นคือสิหนาวก็คือ ขึ้นกำลังสิขึ้นศอกแล้วครับบาท <laughs> สามหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคน อันกลหมูจะ วานกลหมูเนาะ
ลายกันลายอย่างนี้ก็ เบิ่งเด้อเบิ่งน้ำเด้อ
เบิ่งน้ำเด้อเบิ่งน้ำเด้อ
เอ้า
โอ้ยออด เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ วานลงพร้อมกัน บินว่าเป็นลมบิน โอ้บิน
เบิ่งมันขึ้นเด้อเบิ่งมันขึ้นมันมีบ่
โอ้ย
มันขึ้นดู
ลมบินครับ แหบิน
ไกลไปไกลไป
โจกมาเพียมาโจกมาเพีย
ไกลกี่บ่ไกล อ่ะข้าง
ที่ไปตั้งซื้อไม่ละ แหบิน เอาไอ้เสียนกบเฮาแหบิน ปูดบินไปแล้วครับ เสียนแหบินเฮา
ไกล กันได้ร่มไก่เลยนี่ โซ่
<laughs> เอา
ยันปะโซ่
ลงไปลุ้นกันครับ
ไปปะโซ่
โดยมากกับสกายชาแนลครับ เอ้ยลงไปเกาะติดคิดตัง <laughs> เอาไปเกาะติดคิดตัง เอาแบบเปรี้ยวท่ามเลยครับไก่ชิดติด
กันมาเลยครับผม
ฝัดมาแล้วครับโอ้ยสี่เซนห้าเซนหกเซน สี่ห้าหกเจ็ด
สี่สิบบาทไปเลย
เอามาแล้วมาแล้ว
ย้อนมีเด้
อ๋อปยอนเหรอ โอ้ปยอนตาโล่
ตอนเช้าเป็นปลาเก็ต
ยังว่าไร
มาครับ
ได้จะมาดูเห็นเลย
โอ้ปยอนปยอน
บ่เฮามาบ่จะดึง
ปยอนใหญ่
มันไล่ก็ดี
หรือปยอนตาโล่
เรื่องกอดบ่มีพ่อโตครับ
อ่ะรุ่นกันอีกหาดัง
ถ้าลงไล่ลงไล่กูถอยจากจากเขาไปซื้อแบบ
นี่เราได้ปยอนตาโล่ไปแล้วตัวหนึ่ง
อะไรเนี่ย
เรื่องยังล่ะ
ตาโล่
เอวเสีย เดียว
สงสัยปยอนจะกินลูก
เอวเสีย เรื่องเอวนี่เอวยาวเอวยาวเว้ย
ยาวขนาดเนาะ ว่ายาวสอบนึง
เอวยาว ปุ๊บปุ๊บได้เห็นข่อยยังอยู่นี่ครับ
มาแล้วครับดึงมาพร้อมกันเลยห้าเส้น
สาม
รู้ออกแล้ว
ห้าเส้นมาแล้ว
ตัวกูดอกแค่นี่
โอ้ยเนาะ
แค่ตัวอยู่ นี่แค่คนถูกหรือความแต่งงาน
แหตัว
ยังยังตากเนี่ย
อันนี้อันนี้เอ้า
กินจะอ่อนนะ
มาแล้วเห็นขาวมาแล้ว
ปลาเจ็ดตัวนี้ ที่สองบ่ สองสองสอง
จะฝากเกียรติ
เจ็ดบนสอง
เอ๊ะมาอีกแล้วเจนแต้มมาแล้วแกมาแล้วขลาดขลาดมาแล้ว
แต้มก็ได้สองครับนี่
แกขลาดขลาดมาปลาอะไรนะ ปลาย้อน
ปลา
โอ้ปลาปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนกับปลาไอ้ยังก่อน
โอ้ เออตัวบักงามเลยวะ
ไล่ไล่ใช่สมมติว่า
เต้นกระตาบกระตาบอยู่
โอ้ยแย่กูกำลังไปอยู่ว่าลูกไล่ลูกไล่กูก็ดึงไหวแล้วนะ
ไหนเราปลาแข่บาท โอ้ย
แชมเก่าด้วยครับ
หางเลย
เฮ้ย
แชมเก่าแชมเก่า
เพราะว่าลูกไล่ลูกไล่ไปอย่างนั้นหน่อย
นี่แต่ปลาเปลี่ยนครับรอบนี้
ขึ้นด่างขึ้นด่างขึ้นด่างมันไหลด่าง
ลูกในด่าง
โอ้
กำลังก่อเฮา
อะ เฉียดกบเข้ามาแล้วแกขลาดขลาดมาแล้วครับ
กำลังก่อ กำลังก่อถือว่าติยินพระเขาโอ้ย
ไปยังดิ
โอ้ยดอก
นายมาแนงคือ
สอยมาสอยมาสอย
โอ้ยดังไฟเกิน
กี่
ปลาสอยหน่อยตัวหนึงครับ ปลานากบ
อ่อน
โอ้ยครับ รอบนี้เห็นปลาหาโตครับปลาปลาปลาเปลี่ยนสองปลาย้อนปลาโลหนึ่ง แล้วกับปลาสอย รอบนี้ออกมาประมาณนี้ครับผม <laughs> ก่อนจะปิดคลิปไป ใน อี พี นี้
เรื่อง
<laughs> เสียงขับกระไดอยู่ เสียงคำเสียงคำ ไปเพิ่งใส่เพิ่งใส่เป็นครั้งแรก ได้ใส่แล้วได้ใส่แล้ว หัวหน้าล่วง อ่ะได้ใส่สองตัวแรกครับ <laughs> โอเครู้เรื่อง <laughs> โอเคครับสำหรับ อี พี เดี๋ยวเอาไว้สำหรับก่อนครับ เอาไว้พอกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ